สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องค่ะพี่วันนี้มีพระดีๆเด็ดๆนะคะพี่ขามาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ องค์แรกก็จะเป็น หนังเสือจ้ะ จะเป็นหนังเสือจ้ะพี่จ๋าแป๊บนึง นี่จ้ะ จะเป็นหนังเสือหลวงพ่อไฉนนะคะพี่เป็นเสือหัวขาดนะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ ถ้าเกิดว่าพี่สนใจแล้วยังไงภาพไม่ชัดนะคะพี่แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ หนังเสือไฉน เสือหัวขาดหลวงพ่อไฉนค่ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ตามภาพเลยนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นสายคาดเอวนะคะหนูว่าน่าจะสายคาดเอวแล้วค่ะพี่เพราะว่ามีเชือกยาวอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดนะคะพี่จะเป็นตะกรุดค่ะพี่ขานะคะ เป็นสายยาวเป็นสายยาวเป็นของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะตะกรุดนะคะตะกรุดหลวงพ่อเทียมจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาค่ะพี่ขานะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขาหนูว่าน่าจะเป็นสายคาดเอวมากกว่าค่ะพี่เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่ดอกนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพร้อมตะกรุดหลวงพ่อกลวยค่ะ ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยพร้อมตะกรุดอย่างนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยพร้อมตะกรุดหลัง เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยหลังหนุมานจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อกัน600 บาทเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อกันเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่พร้อมตะกรุดนะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นหลวงปู่เอี่ยม เป็นสร้อยหลวงปู่เอี่ยม นะคะ เส้นนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมนะคะแล้วก็มีเม็ดตุ้มๆข้างๆอย่างนี้นะคะพี่ถามว่ายาวไหมยาวค่ะพี่ ยาวอยู่ค่ะพี่ขาเป็นของหลวงปู่เอี่ยมเส้นนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เป็นสร้อยจ้ะพี่เป็นสร้อยจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อพินะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อพินะนะคะพี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับตะกรุดหลวงพ่อพินะจ้า ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อพิษค่ะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ไม่ใช่หลวงพ่อพิษ ลืมแล้วลืมไม่ใช่หลวงพ่อพิษนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะไม่ทราบที่ค่ะพี่ไม่ทราบที่นะจ๊ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้ได้มาอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะ แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาขอคนที่รับได้นะคะพี่ขาซื้อไปแล้วไม่มีปัญหานะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้ค่ะถือว่าแจ้งให้คุณลูกค้าทราบแล้วนะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะเป็นของหลวงพ่อป่านนะคะพี่เนี่ยค่ะฝาจะเขียนว่าป่านค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาได้ทั้งตลับเลยจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นแพะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขาแพะนี้ไม่ทราบหลวงพ่อไหนนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขุนแผนองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นสีผึ้งครูบาวังนะคะพี่ขาเป็นม้าเสพนางนะคะพี่เป็นม้าเสพนางครูบาวังอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับม้าเสพนางอันนี้นะจ๊ะ600 บาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาก้นอูอย่างนี้นะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่รูปหล่อโบราณเก่าๆค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขารูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะส่วนองค์นี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาเหมือนท่านนั่งอุ้มบาตรนะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะ นะคะเหมือนพระพุทธอุ้มบาตรอะค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นห่วงเชื่อมหลวงพ่ออีค่ะพี่ขา500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่ออีค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อทวดค่ะหลวงปู่ทวดเหรียญฉลุ500 บาทพอค่ะ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญฉลุค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ขาได้มาอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะคะพี่พร้อมกรอบพร้อมใช้งานอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะพี่ขาเป็นพระเนื้อดินนะคะตามภาพเนาะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะหลวงพ่อปานขี่ปลาองค์นี้สวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะคมชัดทุกอย่างเลยค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่สมเด็จแหวกม่านขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่จะเป็นหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดค่ะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดนะคะขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะมาในเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะขอไว้ที่600บาทจ้ะ สมเด็จองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเขาเรียกพระพิฆเนศหรือเปล่าคะพี่ถ้าหนูพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขาสำหรับพระองค์นี้ค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญพระครูพิบูลนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะ นะคะเหรียญพระครูพิบูลนะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600บาท600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขาสำหรับเหรียญองค์นี้จ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นงบน้ำอ้อยค่ะพี่ขาอันนี้จับขอบอย่างนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่นะคะงบน้ำอ้อยค่ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะพี่ขาขอไว้ที่500บาทค่ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ แป๊บนึงนะคะ เราอัดคลิปอยู่เดี๋ยวเราโทรล็อก อัดคลิปอยู่เดี๋ยวโทรล็อก <laughs> แป๊บนึงนะคะขอโทษรับโทรศัพท์แป๊บจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่จะเป็นขุนแผนค่ะ ขุนแผนองค์นี้นะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นพระปิดตาอย่างนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะจ๊ะด้านหลังจะมีพระปิดตา2องค์อย่างนี้เลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธค่ะอันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะเนี่ยค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญพระพุทธจ้า ส่วนองค์นี้จะเขียนว่าหลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นเสือนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สำหรับเหรียญองค์นี้ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญก่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพรหมนะคะ พี่มีรอยจานนะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะ เหรียญพระพรหมนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาสำหรับเหรียญพระพรหมองค์นี้จ้ะ500 บาทจ้า องค์นี้หนูไม่รู้ว่าหลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่อทบค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะ รูปหล่อองค์นี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ไหมคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะ ปิดตาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญก่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายไม่ทราบที่ค่ะ500 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขาสำหรับรูปหล่อสังกระจายไม่ทราบที่องค์นี้ค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะ พี่ขาเป็นแหวนค่ะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ แหวนนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาสำหรับแหวนวงนี้ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อวงค่ะ พี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อวงนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขา โอเคนะคะ พี่ถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดนะคะ พี่แอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่สวัสดีค่ะ